พอเจอเธอครั้งแรก แปลกยิ่งนัก เธอน่ารัก ยิ้มหวานพาลหลงใหล เธอส่งยิ้มในวันนั้นยังติดใจ อยากจะได้เจอยิ้มเธอทุกๆวัน คิดถึงนะคะคนดี อันผู้ชายมีมากเหมือนฝูงแย้ กูไม่แคร์มึงหรอกบักตาหวาน เห็นกูเดินมาหลับตาสั่ง เห็นสตังตาโตโอ้บักเวร ชิ ฝากไว้ให้คิด คำนางกลอนเสียง อันผู้ชายมีมากเหมือนฝูงลิง จะกีบทิ้งจีบขว้างก็ยังไหว เขาไม่รักเราแล้วก็แล้วไป กลัวอะไรบุตรเอ๋ย กระเทยยังมี <laughs> อันความรักหวานซึ้งตรึงในจิต เธอยังคิดถึงฉันบ้างไหมหนอ วันนั้นวันที่เธอเฝ้าแต่รอ ว่าเมื่อไรหนอเราสองคนจะคู่เคียง มาวันนี้เธอกลับไม่เหมือนก่อน เริ่มห่างเหินแง่งอนไม่เหมือนเก่า เธอไม่คิดถึงวันวานของสองเรา ที่เคยคลอเขาเคลียคลอในห้องนอน หากวันนั้นเธอไม่บอกว่ารักฉัน ในวันนี้ฉันคงไม่เศร้าหนา โปรดอย่าทิ้งให้ฉันจมน้ำตา กลับมารักฉันเหมือนเดิมเถิดหนา ที่รักคนดี คำนางกลอนเสียง เมื่อมั่งมีมากมาย มิตรหมายมอง เมื่อมัวหมอง มิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา เมื่อมอดมวยแม้นหมูหมาไม่มามอง <laughs> เศร้า คำนางกลอนเสียง